สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับทำนายดวงชะตา หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปักแรกของเดือนพฤศจิกา ลัคนาราศีธนูได้ดาวปริวัติเกษตร ดวงโชคเทวฤทธิ์ คู่มิตรใหญ่ให้คุณ เอาแล้วจะเป็นยังไง ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว อ่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ครูเซ็ตครับ ยาย้อมผมปิดผมขาวครูเซ็ต ยี่สิบเก้า บาท สีดำธรรมชาติสีน้ำตาลช็อกโกแลต หาซื้อได้ร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วไปและที่เซเว่นอีเลฟเว่นถูกสุดใน shelf ถูกสุดในชั้น ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ครูเซ็ต ชาวลัคนาราศีธนู ดาวปริวัติเกษตรมันเป็นยังไง อ่า ดาวปริวัติเกษตรขอเริ่มต้นที่ดาวพุธก่อน ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวการงานของท่าน ดาวพุธเป็นดาวคู่ครองปัตตนิ ดาวพุธ อยู่ภพวินาศแม่ วินาศกับพินาศก็คำเดียวกันซะด้วยนะ เบื้องหลังก็ได้ เสียหายก็ได้ สูญสิ้นไปก็ได้ วินาศเนี่ยนะ ทีนี้ดาวพุธเขาเป็นดาวธาตุน้ำครับ อยู่ในราศีพิจิกธาตุน้ำ อันนี้มันก็ลดทอนลง กรรมวินาศอ่ะแปลว่าหนึ่งย้ายงาน เปลี่ยนงาน หรืองานอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนเสียหาย ผิดพลาด เป็นไปได้นะ อันเนี้ย ก็ต้องระวังตามกฎเกณฑ์ของโหราศาสตร์ ใช่ไหม ปัตตานิวินาศแปลว่าอะไร แปลว่าเลิกเหรอ ไม่ใช่ ปัตตานิวินาศหมายความว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่จังหวะเอ่อคู่คำว่าคู่ก็ไม่ได้แปลว่าสามีภรรยาอย่างเดียว หมายถึงคู่หุ้นส่วนเพื่อนร่วมงาน คู่ที่ทำงานด้วยกัน ถ้าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้า ลูกค้านั่นแหละคือคู่ วินาศก็แปลว่าอะไร หายไปอ่าหรือว่าคู่ของเราอาจจะมีธุระปะปังต้องเดินทางทางไกลนะอาจจะไม่ได้อยู่ด้วย หรือไม่ใช่ว่าไม่ได้อยู่แบบ ห่างไกลยาวๆ อาจจะแค่ สามสี่ วันแล้วก็กลับมาทีอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์การเดินทาง อันนี้พักไว้ก่อนนะ มันมีเหตุที่เกิดแบบนั้นได้ แต่หนึ่งดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำความรุนแรง ไม่ชัดเจนแจ่มแจ้งเท่าไหร่ครับ ถือว่าเบานะมันถูกธาตุ สองดาวพุธอยู่ในบ้านดาวอังคาร อ่าดาวอังคารไปไหน โชคลาภครับ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ในเรือนโชคลาภ แปลว่าสิ่งเหล่านั้นที่มันอาจจะเกิดผิดพลาดหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันกลับร้ายกลายเป็นดีเพราะวินาศลาภะ กรรมะนะวินาศ แต่วินาศเนี่ยลาภะเออเข้าใจไหม หมายถึงว่าเออตอนแรกน่ะนึกว่าจะผิด นึกว่าจะเสียหาย มันกลับกลายว่าไอ้สิ่งที่ทำผิดทำเสียหาย มันกลับกลายเป็นดีแก้ไขสถานการณ์ไปได้เคยไหม คือทำผิด ทำอย่างเงี้ยมันผิด ไม่ได้ตั้งใจแต่มันเกิดผลเสียหายแต่ไอ้ผลเสียหายนั้นมันกลับกลายเป็นดี ซึ่งเป็นลักษณะของงานนะที่จะเกิดขึ้น เพราะวินาศลาภะ ทีนี้ยังไม่จบครับ เพราะดาวอังคารเนี่ยไปอยู่บ้านดาวศุกร์ ดาวศุกร์ไปอยู่ไหนล่ะไปอยู่บ้านดาวพุธอ้าวเห็นไหม เห็นปริวัติเกษตรหรือยัง พุธอยู่บ้านอังคารอังคารอยู่บ้านศุกร์ศุกร์อยู่บ้านพุธ เขาแลกเรือน แบบนี้เขาเรียกว่าแลกเป็นงูกินหางไง เห็นไหมพุธมาอยู่นี่อังคารมาอยู่นี่ศุกร์มาอยู่นี่ฉะนั้นแล้วพุธล่ะก็ต้องตามพุธใช่ไหมพุธไปไหนพุธกลับมาอยู่นี่เนี่ยงูกินหาง เราเลยเรียกว่าปริวัติเกษตร จากที่ดาวพุธเนี่ยอยู่วินาศเสียหาย ดาวอังคารเป็นประ ก็ไม่ดีไม่มั่นคงดาวศุกร์หนักเลยเป็นนิด แปลว่าต่ำต้อยน้อยกำลัง แต่พอสามดวงสามดาวเขาอยู่บ้านของกันและกัน มันกลับกลายเป็นปริวัติเกษตร ดาวสามดวงนี้ก็ถูกยกฐานะให้เป็น อนุเกษตรทันที คำว่าอนุ อ่ะอนุแปลว่าน้อยถูกไหมแต่มันไม่ได้น้อยลักษณะว่าน้อยจากร้อยไปครึ่งหนึ่งไม่ใช่ มันลดลงเหลือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ อนุอย่างเงี้ยเข้าใจไหมอ่า ก็คือรอง นายกก็มีรองนายก ปลัดกระทรวงก็มีรองปลัดกระทรวง อธิบดีก็มีรองอธิบดีฉะนั้นตำแหน่งอนุเนี่ยก็คือตำแหน่งรอง แต่ไม่ถึงขั้นแบบ กระจอกงอกง่อยเข้าใจไหม คือมันไม่ได้เป็นเกษตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละครับ แต่ทีนี้มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันสามดวงอ่ะคุณ แปดสิบ แต่คูณสาม มันดีกว่าร้อยเดียวถูกไหม เอออันนี้พูดให้เห็นภาพนะไม่ได้แปลว่ามันจะต้องแบบยึดหลักแบบนี้แบบชัดเจนนะ แต่ พูดให้เห็นภาพเปรียบเทียบให้ดูว่า ดาวเป็นเกษตรหนึ่งดวงอ่ะมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันดี แต่ไอ้ดาวที่เป็นอนุเกษตรเนี่ยมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีสามดวงอ่ะ มันก็ดูดีกว่าถูกไหมเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกระจายความเสี่ยง ชัดเจนและดูดี อ่าฉะนั้นไอ้ความวินาศเสียหายเนี่ยแทบไม่เหลือครับ ไม่ร้ายเกิดขึ้นในดวงชะตาผมถึง คิดว่ามันน่าจะมีอ่ะท่านอาจจะไปทำอะไรที่มันรู้สึกเอ้ยมันผิด อะไรอย่างเงี้ยการทำงานเนี่ยเผลอทำไปทำมาอ่ะ ไปลบไฟล์สำคัญหรือไปทำอุปกรณ์การทำงานเสียหาย ก็เสียหายก็ดีจะได้ซื้อใหม่ เนี่ยให้คิดแบบเนี้ย มันอาจจะเป็นแบบเนี้ยเฮ้ยทำ ทำอุปกรณ์ในที่ทำงาน ของรัฐของหลวงพังเสียหาย เจ้านายบอกเอ้ยไม่เป็นไร อยากจะซื้อใหม่อยู่แล้ว แทงจำหน่ายไปนะเอาเครื่องใหม่ไปอ่าเป็นอย่างนี้อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะวินาศก็ลาภะเออเขาเรียกว่ากลับร้ายกลายเป็นดี นะ หรือไม่บางที ของเนี่ย พังจะไม่รู้จะพังยังไงแต่มันแบบแหม มันเสียดายมันยังไม่อยากซื้อใหม่ ยอมทนแบบ ปวดหัวกับของเก่าๆที่จะพังแหล่ไม่พังแหล่เนี่ย ปรากฏว่ามัน จบ พังสนิทแก้ไม่ได้ซ่อมไม่ได้หรือสูญหายไป มันก็ได้ซื้อใหม่ไง <laughs> มันต้องคิดแบบนี้นะลัคนาราศีธนูนะ มันมันก็จะดีไงมันจะได้สิ่งมาเนี่ยลักษณะเงี้ยปริวัติเกษตรคือเหมือนจะไม่ดีแล้วดี หรือทำงานอาจจะผิดพลาด สั่งไปทำแบบนี้ แล้วเราก็ทำผิดแต่ปรากฏว่า ผิดแล้วกลายเป็นถูก อ่าบางทีคำสั่งอาจจะ มาแบบไม่งงไม่ตรงอ่ะ กับความเป็นจริงเงี้ยแล้วเราก็ทำไปพอทำไปแล้วทำผิดพลาดไอ้ที่เราทำผิดพลาดอ่ะกลับกลายเป็นถูก เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ นะฉะนั้นไม่ต้องออกตกอกตกใจเลยลัคนาราศีธนูดวงแบบนี้ดีครับเขาเรียกว่าปริวัติเกษตรไอ้ความเสียหายอะไรมันก็จะหมดไปและส่งเสริมดวงชะตาด้วยเพราะว่ามันอยู่ในเรือนกัมมะลาภะ ถึงแม้ว่าจะมีเรือนวินาศเข้ามาเกี่ยวข้องไอ้ความเป็นวินาศนั้น ไม่เสียหาย นอกจาก ดาวสามดวงจะปริวัติเกษตรแล้วยังได้รูปดวงพิเศษครับสี่หกเอียว นี่หรือหกสี่เอียวแล้วแต่คนจะเรียกนะคือดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์เนี่ยสามดวงเขาแยกราศีกัน อ่าเห็นไหมแยกราศีกันแบบนี้อันนี้เรียกว่าได้ได้สี่หกเอียว ก็คือดูดีแหละ แล้วมันจะช่วยให้ดาวสามดวงนี้ ทำให้เกิดเขาเรียกว่า เฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข คือดาวพุธน่ะมันดูไม่ดี แต่พอมันแยกราศีเรียงกันสามราศีมันจะทำให้ ช่วยกันให้ตัวเขาเรียกว่าเหมือนกับคล้องแขนกันไปอ่ะใครล้มก็ฉุดลุกขึ้นเนี่ยอย่างตอนนี้จังหวะเนี้ยถือว่าดาวพุธไม่ดีไง แต่ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ มันก็พยุงดาวพุธให้ไม่เสียหาย เนี่ยฉะนั้นดาวพุธเนี่ยได้สองกำลังเลยหนึ่งดาวอังคารก็เข้าเกณฑ์ปริวัติเกษตรด้วยกันสามดวง แยกกันนะ พุธอังคารศุกร์เนี่ยปริวัติเกษตรเห็นไหมวนกันไปเป็นวงกลมงูกินหาง แต่ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าสี่หกเอียว คือคล้องแขนเกี่ยวกัน ระยะสวยงาม สรุปคือดี ทีนี้มาดูดาวอื่นๆดาวใหญ่ๆนะครับ เริ่มต้นด้วยดาวการเงินของท่าน ยี่สิบสาม ตุลาที่ผ่านมานะ คลิปนี้เลยอ่ะ คลิปนี้จะลงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลา นะ ดาวเสาร์ครับ ดาวการเงินของท่านจะเริ่มเดินหน้าหลังจากที่หยุดนิ่งมานาน ที่ผ่านมาการเงินเป็นไง เงินมี แต่ไม่ค่อยอยากใช้ รู้สึกโอ้จะใช้ทีก็นู่นนั่นนี่ แต่วันนี้นะ ชาวลัคนาราศีธนูตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาเป็นต้นไปนะ จนถึง โอ้โห ยาวอ่ะ สองปีอ่ะ นะ นู่นปีหกแปดนู่นน่ะ ดาวการเงินจะเดินหน้าแล้วครับ นะ ท่านเรียกว่าบัตรเครดิตในมือเริ่มสั่นแล้ว ชาวลัคนาราศีธนู เริ่มมีอารมณ์อยากจะโอน อยากจะรูด <laughs> นะ ดาวการเงินมันถอยหลังมานานครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนา ดาวการเงินจะเริ่มเดินหน้าแล้ว แล้วดาวเสาร์มันเป็นดาวธาตุไฟ ไฟสุมขอน ไฟในเตาปิ้งกล้วย ที่มันมีขี้เถ้ากบอ่ะ แต่มันร้อนระอุ แล้วราศีกุมที่ดาวเสาร์อยู่มันเป็นราศีธาตุลม ไฟได้ลม ทีนี้เราสนุกสนาน ปิ้งกล้วยกันเพลินเลยล่ะนะ ปิ้งหมูปิ้งมะพงมะพร้าวได้หมดอะงานเนี้ยนะขนมข้าวเหนียวข้าวจี่เนี่ยนะ เตาแบบมันร้อนตลอดเวลาไง เพราะมันมีลมเป่า เข้าใจไหม มันไม่มอดไม่สลาย และนั้นดาวการเงินของท่านได้ดีทั้งธาตุได้ดีทั้งตำแหน่งเดินหน้า สวยงามครับ และยิ่งกว่านั้น ชาวลัคนาราศีธนูเป็นราศีประเภทนรราศี นระคือโสโลครับ วุฒโธครับ ชีโวครับ สุโกเล่า สหัชชะนี่เลย ตนุพันธุเคล้าเอาปัตตนิและลาภา ยังไม่มานะ เดี๋ยวรอดาวศุกร์ย้ายเนี่ยเข้าราศีตุลเป็นเกษตรจะได้อุดมเกณฑ์อีก แต่ตอนนี้ดาวดวงเดียวที่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ อุดมที่แปลว่ามาก นั่นก็คือดาวเสาร์ อ้าว ทีนี้อะไรมากล่ะ ก็การเงินนะสิครับ ดาวการเงินได้ตำแหน่งอุดม ที่แปลง่ายๆเลย ดาวการเงินได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ กฎเกณฑ์ที่ความสมบูรณ์ กฎเกณฑ์ที่แปลว่าเยอะ อุดมแปลว่าเยอะ ถูกไหม อะไรเยอะ เงิน และดาวการเงินก็เดินหน้าด้วย ฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนู เรื่องเงินเรื่องทอง ต้องรู้ต้องใส่ใจ การเงินเดินหน้าท่านต้องเริ่มขยับขยาย ทั้งหาใช้แล้วก็หาเก็บ จะเป็นการดี ชาวลัคนาราศีธนูจริงๆแล้วการเงินท่านไม่ได้หวือหวา เพราะดาวการเงินของท่านเป็นดาวเสาร์ ดาวเสาร์มันเป็นดาวแบบเก่า ดาวอนุรักษ์นิยม ฉะนั้นเป็นไง ลัคนาราศีธนู อยากจะสะสม อยากจะสะสมเงินนะ อะไรที่เสี่ยงๆไม่ชอบ นะ หุ้นนะ ไม่เอา คริปโตยิ่งไม่ดี ชอบอะไร ทอง ธนูเป็นไหม ชอบซื้อทอง ธนูเนี่ย คือแบบ อนุรักษ์นิยมไง เออ นักลงทุนแบบรุ่นเก่าๆจะเป็นไง ชอบไม่เก็บหอมรอมริบ แบบชอบเอาเงินใส่ไห หรือเก็บของแบบของเก่าๆของมีค่าใส่ตู้ล็อกอย่างดีอะไรเงี้ย หรือถ้าเกิดเป็นการลงทุนเนี่ย ลัคนาราศีธนูจะลงทุนแบบ tradition ก็คือแบบลักษณะที่มันดูแบบ อ่า ลงทุนในทองมันมีมานานแล้วถูกไหมเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ชอบอะไรที่มันเก่าๆ เพราะดาวการเงินของท่านคือดาวเสาร์ มันเป็นดาวที่เกี่ยวกับอนุรักษ์นิยม นะ แต่ก็ดูดีนะ ทองตอนนี้ก็ขึ้นมานะ ในภาวะแบบนี้นะ อ่า เห็นไหม มันก็เริ่มถูกทาง ฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูจะสะสมจะทำอะไรมันก็จะเป็นลักษณะดีแบบนี้ นะครับ อ่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ดาวการเงินดูดีสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ราหูไม่ต้องใส่ใจสบายๆนะ มาอยู่ตรงนี้ อยู่บ้านดาวพฤหัส ดาวพฤหัสคือดาวประจำตัวท่าน สามารถควบคุม สามารถทำในสิ่งที่ดีต่างๆได้ ไม่ต้องกลัว ดาวพฤหัสตอนนี้เป็นราชาโชค นั่นก็หมายความว่าดาวประจำตัวของท่านเองก็เป็นราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า เห็นไหม มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง เออ และดาวพฤหัสอยู่ในภพที่ห้า เขาเรียกว่าราชเกณฑ์ นะ เป็นราชเกณฑ์ด้วย และเป็นราชาโชคด้วย โอ้โห ชัดเจน ทีนี้ครับ ดาวพฤหัสเนี่ย หลังจากที่พระราหูย้าย ดาวพฤหัสนั้นไซก็เป็นไง ไม่มีราหูเงามัวมาบดบัง ก็ดูดีอ่ะ เฉิดฉายไง ใช้คำว่าเฉิดฉายได้เลย ไม่มีราหูเข้ามา วุ่นวาย เข้ามาพันพัว เข้ามามัวเมา ทีนี้นอกจากเฉิดฉายอย่างเดียวไม่พอ เห็นไหม อยู่คนเดียว ไม่วุ่นวาย ไม่มีอะไรมาวุ่นวาย ดาวพระอาทิตย์ครับ คู่มิตรใหญ่ อาทิตย์เป็นมิตรกับครู ดาวอาทิตย์เข้ามาเล็งดาวพฤหัส คู่นี้สำคัญ เพราะเป็นคู่มิตรใหญ่ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันโฉมตรูพพุธนงเยาเนี่ยเห็นไหมอยู่ด้วยกันเลย ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กัน ดาวอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะในเกณฑ์ตำราโชคเทวฤทธิ์หมายถึงว่าในปีหนึ่งหนึ่งเนี่ย เกณฑ์ของการมีโชคเกิดขึ้นในช่วงไหนบ้าง เขาเรียกว่าโชคเทวฤทธิ์คือโชคแบบเทวดาส่งมาให้ อันหนึ่งครูต้องพระสุริเยศ อาทิตย์ประเวศเล็งครูดูงามสม จันทร์ต้องราหูคู่นิยมจะอุดมโชคใหญ่ในชะตานี่ไง อาทิตย์เล็งครูดูงามสม จังหวะนี้แหละครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เมื่อเล็งดาวพฤหัส จะทำให้พฤหัสเพ็ญครับ จะทำให้พฤหัสเพ็ญ ดาวประจำตัวของท่านจะเพ็ญ เพ็ญแปลว่าอะไร ส่องแสงรับโชคเต็มที่ แถมไม่มีราหูมาเมามัว ดูดีไหม ดูดี อย่างชัดเจน นะครับอย่างชัดเจน ถ้าท่านสังเกตดูได้ปีที่แล้วมันมีช่วงที่ดาวอาทิตย์เล็งดาวพฤหัสก็คือ ประมาณกันยา สิงหากันยาปีที่แล้วลองไปดูว่าปีปีหกห้าน่ะ ตอนนั้นน่ะท่านน่ะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น น่าจะเป็นเรื่องงาน อ่าน่าจะเป็นเรื่องงานแต่อันเนี้ยจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ โชคลาภเลย เรื่องของโชคใหญ่เรื่องของเงินทอง นะและช่วงนี้เป็นช่วงใกล้สิ้นปีด้วยงานเลี้ยงเกษียณงานเลี้ยงฉลองอะไรเงี้ยจับรางวัลมีโอกาสนะ สำหรับสลงสลากอะไรนี้ก็มีลุ้นอ๋อก็ดูเดี๋ยวมันเล็งกันในภพลาภะอะครับ แล้วมันเล็งกันในภพปุตตะปุตตะนี่คือการเสี่ยงโชคเลย เสี่ยงโชคสังสรรค์ได้รางวัลอะไรลักษณะแบบนี้นะชาวลัคนาราศีธนู ลองไปพิจารณาดูอ่ามีลุ้นมีลุ้นนะดาวอาทิตย์จะย้ายวันที่อะไรวันที่สิบเจ็ดนู่นงั้นหนึ่งพฤศจิกาสิบหกพฤศจิกาเป็นไง สองงวดแล้วนะใช้ได้นะจังหวะโชคลาภจังหวะอะไรนี่ก็ไล่ลุ้นเหมือนกันชาวลัคนาราศีธนู นะครับ สรุป สบายอกสบายใจได้ไอ้ดาวที่เหมือนจะเสียมันก็ปริวัติเกษตรไปซะแถมยังมีเขาเรียกว่าหกสี่เอี่ยวมาช่วย ดาวการเงินเดินหน้า ดีในเรื่องของการคิดอ่านใช้จ่ายลงทุน อย่าเหนียวนักธนูอ่ะนะเริ่มเริ่ม ใช้เงินหมุนเวียน นะให้เศรษฐกิจในครอบครัวเศรษฐกิจในตัวท่านเองมันดี นะใช้เงินซื้อความสุขเพราะว่าทิศทางของชาวธนูเนี่ยมันมาดีทั้งเรื่องของตำแหน่ง สถานะทางสังคมหน้าที่ก็มา ฉะนั้น ใช่ไหม แหมขับรถญี่ปุ่นเก่าๆนะ รถไฟฟ้าได้แล้ว <laughs> ลัคนาราศีธนูนะถอยรถใหม่เนี่ยมีเกณฑ์รถใหม่บ้านใหม่นะลัคนาราศีธนูและโชคลาภในเดือนนี้เนี่ยโอ้โห แล้วแล้ว แล้วมาเดือนนี้ล้วนๆเลยนะหนึ่งกับสิบหกเนี่ยเนี่ยอาทิตย์กับพฤหัสยังเล็งกันอยู่เนี่ยสวยครับ นะยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านชาวลัคนาราศีธนูก่อนจากไปประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งครับ อาจารย์วิทูลบุญชัยศรีครับซึ่งเป็นอาจารย์ของผมเองนะจะเปิดสอนโหราศาสตร์เบื้องต้นเหมาะสำหรับท่านที่ไม่มีความรู้ทางโหราศาสตร์มาเลยไปเรียนกับต้นตำรับนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของผมเองอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติศูนย์ แปด หนึ่งครับห้า เจ็ด สาม สี่ สอง สาม ห้านะครับเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะหลักสูตรหกเดือนเริ่มพฤศจิกายนนี้เลยอาทิตย์ที่ห้าพฤศจิกายนนี้เรียนทุกวันอาทิตย์ที่วัดราชนัดดา รายละเอียดนะ ติดต่อท่าน นะเบอร์โทรตามนี้แคปหน้าจอไปนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับลัคนาราศีธนูนะดวงดีครับนะดวงเรียกว่าดาวปริวัติเกษตรดวงโชคเทวฤทธิ์คู่มิตรใหญ่ให้คุณเฮงเฮงปังปังรวยๆทุกท่านคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ